เคยดูของรุ่นพี่แบรนด์อื่นๆมาก่อน แล้วก็รู้สึกประทับใจ พอวันนี้ได้มาทำก็รู้สึกดีใจ แล้วก็อยากที่จะทำให้เต็มที่ค่ะ แรงบันดาลใจของคอลเลกชันนี้นะคะ เราก็ใช้คำว่า eternity ค่ะ ซึ่งแปลว่าความไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เป็นเหมือนกับการที่เราเรียนรู้ การที่เราต้องปรับตัว แล้วก็การที่เราต้องได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆทางด้านแฟชั่น เรื่องของเส้นค่ะ เส้นโค้ง เส้นเว้าที่เหมือนกับลากไปแบบ endless เอามาเป็นลูกเล่นในคอลเลกชันนี้ค่ะ Feminine ก็คือเราจะมีความกลิ่นอายความเป็นผู้หญิงอยู่ในชุดของเราค่ะ แล้วก็ timeless ค่ะ แล้วก็ sophisticated ก็นึกถึงพลังของหนุ่มสาวอะค่ะ ความกล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิด มีความสนุกสนานกับมัน Youth Energy ที่เราได้ใช้ในคอลเลกชันนี้ค่ะ คือเหมือนเรากล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราเล่นกับวัสดุอะไรที่ไม่ได้เป็นผ้า อยากทำอะไรที่มีลูกเล่นที่สนุกขึ้น